BaNANA Top สิบ คลิปนี้ขอแนะนำ ห้า โน้ตบุ๊คทำงานมาตรฐาน Intel Evo ขายดี ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง ราคาและโปรโมชั่นในคลิปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เข้า week สุดท้ายกันแล้วนะครับ ของปี สองพันยี่สิบสอง กันแล้ว ทางทีมงาน BaNANA Top สิบ ก็ยังคงไล่จัด list สินค้าน่าช็อปส่งท้ายปีกันเช่นเคย เริ่มจากคลิปนี้ รอบนี้ยังอยู่กับโน้ตบุ๊คทำงานตัวบางเบา พกพาสะดวกที่ทรงพลังด้วยมาตรฐาน Intel Evo มาตรฐานที่แปะอยู่บนโน้ตบุ๊กเครื่องไหนก็การันตีได้เลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นจะเร็วแรง ตอบโจทย์การทำงานในปัจจุบันตั้งแต่งานทั่วไปจนถึงงานหนักๆ และยังรองรับการเล่นเกม การใช้งานได้ทั้งวันอีกด้วย ที่การันตีขนาดนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่ามากับ ซี พี ยู ตัวจบสายทำงาน Intel Processor ที่มี core และ thread ที่เยอะเหมาะกับการใช้งานหนักๆ กราฟิกการ์ดที่ดีมี เอ ไอ ต่างๆ ช่วยในการประมวลผลด้านภาพและเกมได้ดี ด้วย Intel Iris Xe มีพอร์ต Thunderbolt สี่ ที่ส่งข้อมูลและรองรับการชาร์จเร็ว RAM และ Storage แบบใหม่ที่ให้ความเร็วมากขึ้น หน้าจอใหญ่ มีขอบเขตสีตรง พกพาสะดวกและใช้งานได้ยาวนานมากกว่า เก้า ชั่วโมง โดยไม่ต้องเสียบชาร์จ ซึ่งดูจากสิ่งที่ได้มาก็บอกเลยครับว่าสติกเกอร์ Intel Evo เนี่ยจะตอบโจทย์การทำงานไปอีกหลายปีแน่นอน ดังนั้นเพื่อนๆที่กำลังอยากได้โน้ตบุ๊กดีๆ ไว้ทำงานให้ทรงประสิทธิภาพในปีใหม่ และกำลังมองหาตัวเจ๋งๆ ที่มีคนนิยมใช้เยอะๆ ก็ดู BaNANA Top สิบ คลิปนี้ในการตัดสินใจได้เลยแหละครับ แต่ละตัวเนี่ยเราคัดสรรมาให้แล้ว รับรองดีแน่นอน Microsoft Surface Pro แปด เปิดที่ตัวแรกกันก่อนเลยเป็นโน้ตบุ๊ก ทู in วัน ที่ตอบโจทย์การทำงานหลากหลายรูปแบบกับ Microsoft Surface Pro แปด แท็บเล็ตรุ่นเดียวในตลาดตอนนี้ ที่ได้รับสติกเกอร์ Intel Evo และด้วยดีไซน์การออกแบบสเปคที่ให้มา และอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแบบจัดหนักจัดเต็ม Microsoft Surface Pro แปด มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสาม นิ้ว แบบ Pixel Sense Flow Display ที่มีอัตราส่วนแบบ สามต่อ สอง และเป็นหน้าจอแบบ Touch Screen ที่รองรับการทัชพร้อมกันได้ถึง สิบ นิ้ว มี refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ที่ทำงานและให้ภาพที่ไหลลื่น และแม้ว่าจะเป็นหน้าจอที่ใหญ่ แต่ก็มีน้ำหนักเบาเพียง ศูนย์จุดแปดเก้า กิโลกรัมเท่านั้น สามารถใช้งานแบบแท็บเล็ตได้แบบสบายมืออีกด้วย พกพาออกไปทำงานนอกบ้านได้แบบชิลๆ พร้อมแบตเตอรี่ที่อึดใช้งานได้นานกว่า สิบห้า ชั่วโมง ส่วนใครที่อยากทำงานเอกสารต้องการพิมพ์งานง่ายๆ หรือจะเอาไปใช้ออกแบบวาดรูปก็ยังมี Microsoft Surface Keyboard และ Microsoft Surface Pen ให้เลือกใช้งานได้แบบครบๆอีกด้วย ด้านการใช้งานนะครับก็ให้พอร์ตการเชื่อมต่อมาแบบครบๆ ทั้งแบบที่มีสายและไร้สายทั้ง Thunderbolt สี่ สอง พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิล หนึ่ง พอร์ต Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ส่วนกล้องหน้านะครับให้กล้องความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี พร้อมระบบปรับแสงและโฟกัสแบบออโต้ พร้อม Studio Mic แบบคู่ที่ตัดเสียงรบกวน รับเสียงได้ไกล พร้อมลำโพงคู่ที่มาพร้อมกับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ให้ภาพและเสียงที่คมชัดในการวิดีโอคอลหรือประชุมออนไลน์ ส่วนตัวสเปคของเครื่องนะครับตอบโจทย์การทำงานขั้นสุดด้วย ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด พร้อมแรม แปด กิกะไบต์ เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ การ์ดจอเป็น Intel Iris Xe มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด ตัวใหม่ สามารถใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องลงเพิ่ม Microsoft Surface Pro แปด ราคา ส สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท Acer Swift ห้า โน้ตบุ๊กรุ่นต่อมาครับ มากับรุ่นขวัญใจวัยรุ่น วัยเรียน วัยทำงานกับ Acer Swift ห้า ที่มาพร้อมกับสเปคเครื่องและดีไซน์ที่โดดเด่นน่าใช้ แบตอึดใช้งานได้ยาวนาน โดยไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ และที่สำคัญครับ รุ่นนี้ขายดีมาก ๆ อีกด้วย Acer Swift ห้า มากับดีไซน์ที่สุดจะโดดเด่นใช้วัสดุอลูมิเนียมเกรดอากาศยานอวกาศเกรดพรีเมียม ที่เคลือบสาร anodize เพื่อป้องกันการกัดกร่อน และการสึกหรอทำให้พื้นผิวมีความทนทาน ตัวเครื่องมีความบางเพียง สิบสี่จุดเก้า มิลลิเมตรและมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม นอกจากจะเบาและสวยงามแล้วเนี่ย เรื่องระบายความร้อนก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ด้วยพัดลมคู่ที่รองรับโหมดระบายความร้อนหลายโหมด ท่อนำความร้อน ดี หก แบบคู่ และคีย์บอร์ดที่ให้อากาศเข้าที่สามารถระบายความร้อนได้มากกว่าคีย์บอร์ดมาตรฐานถึง สิบเปอร์เซ็นต์และดีไซน์เนี่ยไม่ได้โดดเด่นแค่ข้างนอกนะครับ ตัวข้างในทาง Acer ก็ยังใส่ใจการออกแบบเต็มที่ ตัวหน้าจอเนี่ยมากับหน้าจอที่บางเฉียบขอบบางมาก แต่ยังมีกล้องเว็บแคมความละเอียด Full เอช ดี ทำงานกับไมค์ที่มีฟีเจอร์ Acer Purify Voice ไว้ตัดเสียงรบกวน ส่วนตัว Touchpad เนี่ยเป็นแบบ Ocean Glass และมาพร้อมกับปุ่มเปิดปิดที่มีเครื่องอ่านลายนิ้วมือ จากดีไซน์ที่โดดเด่น ตัวสเปคก็ไม่ต่างกัน ตัว ซี พี ยู ใช้ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ พี มาพร้อมกับ RAM สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า แบบ On-board Storage เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และการ์ดจอใช้เป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด และ Office สามร้อยหกสิบห้า Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมใช้งาน ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอแบบท็อป มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แบบ Touchscreen ขนาด สิบสี่ นิ้ว มีความละเอียด ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ และมาพร้อมกับค่าขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นสเปคที่ใช้งานได้ดี และที่สำคัญตัวแบตยังสุดอึดใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว ด้านการเชื่อมต่อก็ครบครันครับ ตามการใช้งานทั้ง Thunderbolt สี่ สอง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง สอง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง หนึ่ง พอร์ต และ เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิล หนึ่ง พอร์ต ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายนะครับก็เป็น Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสอง อีกด้วย Acer Swift ห้า ราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Lenovo Yoga เจ็ด มาที่โน้ตบุ๊กมาตรฐาน Intel Evo ที่รุ่นที่ สาม กันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ครบเครื่องในสายการทำงานสุดๆ อีกรุ่นเลยในตลาดตอนนี้เลยเลยครับ ไม่ว่าจะทำงานทั่วไปตัดต่อออกแบบวาดรูป หรือเอาไว้เรียนหนังสือทำ present ก็เยี่ยม เพราะสเปค การออกแบบพอร์ตการเชื่อมต่อและอุปกรณ์ที่ใช้งานที่ให้มาแบบครบครัน กับนี่เลย Lenovo Yoga เจ็ด โน้ตบุ๊กตัวจบในสายการทำงาน Lenovo Yoga เจ็ด มากับดีไซน์แบบโน้ตบุ๊ก ทู in วัน ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย พร้อมกับบานพับที่แข็งแรงกางได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา สามารถพับเข้าพับออกแบบไม่ต้องกลัวพัง จะตั้งทำงานปกติก็ได้ หรือจะพับเพื่อดูหนังออกแบบวาดรูปก็ไม่ติดขัดตัวเครื่องเนี่ยมีความบาง พกพาสะดวกขอบโค้งมน ใช้การออกแบบแบบ Comfort Edge ขัดเงา มีสไตล์ และเนื่องจากถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับการทำงานที่หลากหลาย ดังนั้นตัวสเปคก็ต้องแรงควบคู่กันไปด้วย โน้ตบุ๊กรุ่นนี้มากับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ พี ทำงานร่วมกับ RAM สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า แบบ On-board Storage เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และ Intel Iris เอ็กซ์ อี การ์ดจอ On ซี พี ยู ตัวเทพ พร้อมใช้งานกับ Windows สิบเอ็ด และ Office สามร้อยหกสิบห้า Home and Student สองพัน พันยี่สิบเอ็ด ส่วนหน้าจอนะครับก็เท่ไม่แพ้กัน เพราะว่ามากับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสี่ นิ้ว ให้ความละเอียดระดับ สองจุดแปด เค ค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ แต่ที่โดดเด่นสุดๆของจอก็คงเป็นเรื่องของค่าสีที่สายการออกแบบต้องปลื้ม เพราะมากับค่าขอบเขตสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม Display เอช ดี อาร์ True Black ห้าศูนย์ศูนย์ และ Dolby Vision เป็นจอที่ให้ค่าแสงสีที่อิ่มเที่ยงตรงและคมชัดแบบสุดๆ ด้านพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เห็นบางๆแบบนี้ก็มีพอร์ตการใช้งานมาให้เพียบเลย ทั้ง Thunderbolt สี่ สอง พอร์ต ยู เอส บี เอ สามจุดสอง Gen หนึ่ง หนึ่ง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิล หนึ่ง พอร์ต และสำหรับสาย Content Creator ก็ยังให้ Micro เอส ดี Card Reader มาให้อีก หนึ่ง พอร์ตอีกด้วย ส่วนตัวเว็บแคมเนี่ยนะครับก็เป็นแบบ ไอ อาร์ ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี มาพร้อมกับที่ปิดเปิด และสุดท้ายเนี่ยการเชื่อมต่อไร้สายเป็น Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เรียกได้ว่าครบจัดเต็มเป็นเครื่องที่ตอบโจทย์การทำงานสุดๆไปเลย Lenovo Yoga เจ็ด ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ASUS ZenBook Pro Duo สิบสี่ โอ แอล อี ดี โน้ตบุ๊กรุ่นต่อมาครับ ขอยกเป็นตัวที่ตอบโจทย์การทำงานกับ Adobe อย่าง Premiere Pro Photoshop หรือ Lightroom ที่ต้องการหน้าจอที่เที่ยงตรงที่สุด มีพื้นที่การทำงานที่เยอะ มีฟังก์ชันช่วยในการแต่งรูปหรือตัดต่อ และที่สำคัญเนี่ยเครื่องต้องแรง render งานหนักๆ ได้แบบสบายๆ และพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ แบบไม่มีปัญหา ต้องมองหารุ่นนี้เลยครับ กับ ASUS ZenBook Pro Duo สิบสี่ โอ แอล อี ดี โน้ตบุ๊กตัวจบในสายงาน Content Creator เริ่มจากการออกแบบครับ ASUS ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมและบางเพียงแค่ สิบแปดจุดหก มิล พกพาสะดวก วัสดุสุดหรูหราน่าเป็นเจ้าของ ตัวหน้าจอเนี่ยมากับหน้าจอที่ไม่เหมือนใคร เพราะให้หน้าจอแบบทัชสกรีนที่รองรับการทัชพร้อมกันมาถึง สอง หน้าจอทำให้เพิ่มพื้นที่และฟังก์ชันในการทำงานสาย Content Creator ได้แบบลงตัว จอหลักเลยครับ เป็นจอ Panel โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสี่จุดห้า นิ้ว ความละเอียด สองจุดแปด เค มี refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ความถูกต้องของสีรับรองโดย Pantone Validate และขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังถนอมสายตาด้วยการตัดแสงสีฟ้า ถือว่าเป็นการให้ค่าสีที่ตรง แต่งภาพได้หลายเฉดและ Export ออกมาได้ตรงกับตาเรามากเลยแหละครับ ส่วนจออีกจอเนี่ยอยู่เหนือคีย์บอร์ดที่เรียกได้ว่า ASUS ScreenPad Plus เป็นหน้าจอ Panel ไอ พี เอส ขนาด สิบสองจุดเจ็ด นิ้ว refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ซึ่งจอนี้เนี่ยช่วยเพิ่มพื้นที่ในการทำงานให้มากขึ้น หรือใครที่ทำงานกับแอปจาก Adobe จะเปลี่ยนจอเป็นแถบเครื่องไม้เครื่องมือการทำงาน อยากแต่งสีตัดต่อก็ได้ และยังมี ASUS Pen สองจุดศูนย์ แถมมาให้ในกล่องเพื่อใช้งานอีกด้วย ด้านสเปคก็จัดหนักสมกับเป็นโน้ตบุ๊กราคาท็อปในตลาด ตัว ซี พี ยู ใช้เป็น Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช พร้อมกับ RAM สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า แบบ On-board Storage เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และการ์ดจอใช้เป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด และ Office สามหกห้า Home and Student สอ พันยี่สิบเอ็ด พร้อมใช้งาน ซึ่งจากสเปคที่ให้มาเรียกได้ว่าพร้อมทำงานหนักแบบไม่มีงอแง render ไฟล์ภาพวิดีโอ หรือแม้แต่ ทรี ดี ก็ไหลลื่นไม่มีหน่วง preview ได้แบบ Real Time ประหยัดเวลาการทำงาน แถมยังทำงานแบบ Multitasking ได้แบบชิลๆ หรือจะพักจากการทำงานเอาไปเล่นเกม Triple A ก็ยังไหว ดูหนังดูซีรีส์ภาพก็สวยเต็มตา ระบบเสียงเป็นแบบ Dolby Atmos ก็เยี่ยมไม่มีปัญหา และเห็นว่ามากับจอ สอง จอ สเปคเครื่องแบบจัดหนักตัว Intel Core ไอ เจ็ด กลัวว่าทำงานหรือเล่นเกมไปนานๆ เครื่องจะร้อนและพังง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย เพราะโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบเรื่องระบายความร้อนออกมาได้อย่างดี มีระบบระบายความร้อนประสิทธิภาพสูงด้วยเทคโนโลยี ASUS Ice Cool Plus ไล่ลมร้อนออกมาได้อย่างรวดเร็ว และต่อยอดขึ้นอีกจากนวัตกรรม เอ เอ เอส Ultra ใหม่ล่าสุด ซึ่งระบายอากาศได้ดีขึ้น ในเวลาที่เรากางจอออกมาใช้งาน ตัวจอที่ สอง จะยกสูงขึ้นสูงสุด ยี่สิบ มิล และปรับเอียงขึ้น สิบสอง องศา ช่วยระบายความร้อนมากกว่ารุ่นก่อนถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะช่วยลดอุณหภูมิได้ถึง สี่ องศา ช่วยเพิ่มทั้งความสบายและประสิทธิภาพของ ซี พี ยู สุดท้ายด้านพอร์ตการเชื่อมต่อก็จัดหนักจัดเต็ม มี Thunderbolt สี่ สอง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง หนึ่ง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง หนึ่ง พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิล หนึ่ง พอร์ต และ Micro เอส ดี Express เจ็ดจุดหนึ่ง Card Reader ที่อ่านและเขียนได้เร็วมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ด้านตัวเว็บแคมเป็นแบบ ไอ อาร์ ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี และการเชื่อมต่อไร้สายเป็น Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสอง ASUS ZenBook Pro Duo สิบสี่ โอ แอล อี ดี ราคา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Huawei MateBook X Pro ปิดท้ายกันด้วยโน้ตบุ๊กมาตรฐาน Intel Evo ขายดีด้วยตัวสุดในรุ่นกับ Huawei MateBook X Pro ที่เป็นโน้ตบุ๊กพกพาสายทำงานหนัก มีหน้าจอท็อปไว้ใช้งานออกแบบ และที่สำคัญยังประหยัดพลังงาน ใช้งานได้หลายชั่วโมง เป็นตัวที่เหมาะมากๆ กับเพื่อนๆชาวหัวเว่ยที่อยากได้โน้ตบุ๊กตัวจบไว้ครอบครอง เริ่มจากงานดีไซน์ที่โดดเด่นตามสไตล์หัวเว่ยด้วยวัสดุโลหะสัมผัสเรียบหรูที่มีน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดสองหก กิโลกรัม ออกแบบด้วย Micro Arc Oxidation ดูหรูหราและพกพาสะดวกดูเท่ ดูแพง เวลาหยิบจับขึ้นมาใช้งาน Huawei MateBook X Pro มากับสเปคระดับสูงด้วย ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองหกศูนย์ พี บวกกับการ์ดจอ Intel Iris เอ็กซ์ อี RAM สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า แบบ On-board และ เอส เอส ดี ที่ให้มาสูงถึง หนึ่ง เทราไบต์ สามารถลงแอปและลง footage หรือไฟล์งานต่างๆ ได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกลัวฮาร์ดดิสก์จะเต็ม และด้วยสเปคขนาดนี้ก็เพียงพอต่อการทำงานหนักๆ แบบชิลๆ และด้วยระบบระบายความร้อนด้วยพัดลมใบพัดแบบ Dual Shark Fin และการออกแบบช่องรับอากาศ สาม มิติ ทำงานร่วมกับโมดูลระบายความร้อน วี ซี ประสิทธิภาพสูง ครอบคลุมพื้นที่เพื่อกระจายความร้อนมากขึ้น ก็ลดอุณหภูมิของเครื่องได้แบบสบายๆเลยครับ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอระดับสูงมากๆ Panel แอล ที พี เอส Real Color Full View Display แบบ Touch Screen ที่โดดเด่น ตรงที่ให้ความละเอียดของภาพที่สูงกว่าจอแบบอื่นๆ ซึ่งความละเอียดจอตัวนี้ครับอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เค เลยทีเดียว มาพร้อมกับ Refresh Rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้ภาพที่ลื่นไหลไม่มีสะดุด แต่จุดเด่นที่สุดเจ๋งของตัวนี้เลยนะครับ ก็คือค่าขอบเขตสี และเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามา ตัวค่าสีได้ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ซึ่งมีค่าความแม่นยำของสีที่ Delta อี วัน ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ เหมาะกับการทำงานเรื่องสีสัน หรือดูหนังที่ต้องการสีที่ตรงตามการเกลี่ยสีของสตูดิโอ และตัวจอเนี่ยนะครับยังมีเทคโนโลยี ที ยู วี Eye Comfort สามจุดศูนย์ ลดแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตา ปิดท้ายความเจ๋งของจอที่เคลือบด้วย Magnetically Control Nano Optical Layer ซึ่งช่วยลดการสะท้อนของแสงลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องการใช้งานนะครับถือว่าครบจบมากๆ ยิ่งใครที่เป็นหัวเว่ย Family ที่มีอุปกรณ์ของหัวเว่ยอยู่ในมืออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตก็ใช้งานร่วมกันได้ง่ายด้วยหัวเว่ย Super Device สามารถลากไฟล์งานต่างๆ ได้แบบง่ายๆ โดยไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยาก หรือจะเอาหน้าจอของอุปกรณ์เราขึ้นมาทำงานที่หน้าจอโน้ตบุ๊กก็ได้เช่นเดียวกัน หัวเว่ย MateBook X Pro ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับโน้ตบุ๊คทำงานมาตรฐาน Intel Evo ขายดีส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง ที่คัดสรรมาให้เลือกซื้อกันอย่างดี มีให้เลือกหลายราคา หลายการใช้งาน ใครที่สนใจโน้ตบุ๊คไว้ทำงานหนักๆ เล่นเกมหรือเสพคอนเทนต์ ก็จัดโน้ตบุ๊คในลิสต์นี้ไปได้เลย ตามงบประมาณและการใช้งาน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าจัดไปเนี่ยไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะว่าโน้ตบุ๊คที่มีสติ๊กเกอร์ Intel Evo เนี่ยยังไงก็การันตีอยู่แล้วว่าโน้ตบุ๊คเครื่องนั้นเนี่ยจะได้สเปคที่คุ้มค่าคุ้มราคา และมีประสิทธิภาพสูงเป็นโน้ตบุ๊คทำงานตัวจบเลยก็ว่าได้ จะเลือกโน้ตบุ๊กดีๆ เลือกที่มี Intel Evo รับรองเฉียบ ใครที่สนใจนะครับ หาซื้อกันได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และแอป บี เอ็น เอ็น ออนไลน์ได้ทั้ง iOS และ Android เลย และก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอถามเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่าว่าอยากให้ BaNANA ของเราเนี่ยทำคลิปแนะนำสินค้าอะไรกันอีก สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วน BaNANA Top สิบ คลิปนี้ผมโดนัทต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ